เฮือนน้องอ้อมแล้วแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลยบัด
ช่างเอตะกี้มาหาช่างเอ
บ่ได้
มีผู้มาอยู่ได้เฮือนช่างเอเนาะหรือไปอีกแล้วบ่
โอ้มีอยู่คือบ่มี
เคยว่าครับ
มีอยู่นะ เข้ามาอยู่ใหม่แล้วบ่แม่นบ่
เอออยู่และไปแล้วอะนะ มันประวัติแถวนี่มันเป็นคนพเนจรได้
ไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆบ่อยู่ซื่อๆนะเพิ่นบ่อยู่กับที่
บ่ยังอยู่อยู่ดอกบางหันคือเห็นบ่จันเอาจักเอาหยังมาให้อยู่ ให้เรา ตัดไม้ตัดหยังเฮ็ดทานตอน
บัดอ้อยนี่จ้ะถ้าจะอันลูกถ้าเจ้าปลูกบ่อ้อยนี่นะ
อืม
ขายบ่นี่ก็แบบนี้ก็
จักน้องเขาแล้วจักเขาปลูกเฮ็ดนี่แหละ
เออบ่ได้ขายดอกมันบ่งามเนาะมันบ่ได้
เออผมว่า
เพื่ออนาคตมีลูกข้างหน้านี่จะเอาลูกอีบ่ข้างหน้านะ
บ่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เฒ่าแล้ว
อืม
ต่างคนก็ต่างมีลูกมาแล้วเนาะ
เลย
เอ้ยหมดนี่มีจักคนนะลูกจ้ะนะ
สาม
สามคนเออไก่บ่จากนี่เมื่อบ้านเจ้า
ห้าสิบโลได้บ่
บ้านไหนบ่จอย
ตามลงเห็นหมดแล้ว
ประมาณห้าสิบโลได้บ่
ขอยก็บ่จักคือกันจากบ้านไหนเนาะ
ดงเห็นเนาะเลยดงเห็นไปหน่อยอย่างบ้านเลี้ยมไส้นะ
ยึดตลาดไป
อืมวิตลาดดงเห็น
โอ้ประมาณสี่ห้าสิบโลนี่แหละเนาะ
ไปบ้านเลี้ยมไส้บ้านโรงงานน้ำตาลนะโรงงาน
ประมาณ
จะหนีไปบ่
หน่อยอะ
อืม
กลัวแล้วอะ
กลัวบ่
เอาเมื่อเพื่อนนี่เมื่อชิโน่นี่เจ้าว่าจักโล
อืม
อืม
ฉันเริ่มแต่เซโนไปพุ่นน่ะแม่นนี่
เพื่อนนี่เมื่อชิโน่เออแม่น
ห้าสิบบ่
คอยนับลักนับโลก็ได้เนาะก็คันคนขับรถเขาสิฮู้เบิด
เออ
ไอ้จ้อยนี่เคยเมื่ออยู่หน่อยจ้อยกะ
พาว่าเธอนะ
เคยเมื่อทีหนึ่ง
เทื่อเดียวแล้วเลยติ
เดี๋ยวแล้วเลย
น่าจะประมาณ80โลนะก็มาแต่นี่
เออแต่นี่ไปประมาณ
ประมาณเนาะ
ประมาณ80โลนี่
พอแห้งอยู่ดอกกี่รถจากนี่เมื่อก็ได้
ก็บ่ได้เฮิงไดแต่บ่ได้เมื่อ
เป็นบ่
ลัดมึงอะบ่หรือว่ามือทางดำนะ
ทางดับ
มันสิลัดไปทางไหนน่ะบ่าจ้อย
ยันว่ามันมีทางลัดยันว่าเพิ่นรู้จักเนาะถิ่นไผถิ่นมันเฮาก็บ่ฮู้กันเด้
มันก็ไปทางเลขเก่าอันเดียวก็ไปฮอดบ้านมันก็มีทางแวะเท่านั้น ไปทางเส้นเดียวกันนี่แหละ
อืม
ทางเส้นที่โน่นี่แหละ
วันลูกจะได้อยู่นำไผเอ้ย
ลูกผู้น้อยอั่นผู้ลาที่อยู่บ้านนี่ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่วิละเฮ็ดทาน
ลูกแล้วเห็นงานหมดทุกคน
แสดงว่าลูกเจ้านี่ใหญ่เป็นบ้าเป็นชาวเลยเนาะ
สองคนก็อยู่กรุงเทพ
ใหญ่เบิดแล้วลูกเราเฮ็ดงานเบิดแหละมันนั่นผู้นี้บัดอยู่เฮ็ดงานอยู่พี่
มีแต่ผู้ชายใหญ่
อยู่ลาวพี่ผู้สองคนมาอยู่กรุงเทพคันไปกรุงเทพเลยสิว่าใหญ่เติบแหละ
อืม
แกแม่น
เอ้า
เอาลูกเอาเมียก็ได้ <laughs> ลูกไผลูกเขยก็ดี
แม่น
เลย
มีครอบมีครัวเหรอลูกจ้ะ
ยัง
อืม
ยังเป็นบ่าวอยู่
แต่ว่าเขาก็ฮู้อยู่ว่าว่าพ่อกับแม่ออกคลิปเพิ่นฮู้อยู่บ่
เบิ่งอยู่
แล้วก็เบิ่งอยู่บ่เออดีที่เนาะได้เห็นพ่อแม่ตัวเองดูในคลิป แต่ว่าไอ้จ้อยนี่ยังบ่ได้เคยพ่อเพิ่นจักเทื่อแม่นบ่
พ่ออยู่บ่ลูกเมียนี่
ลูกของเจ้าหันใด
เคยพ่ออยู่บ่
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้พาจากคน
เอ อ
บ่มีผู้อยู่พาเมื่อบ่มีผู้อยู่
อืม
อืมเขาไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้วเนาะ
เด้อ
อือฮึใครอยู่ดอกเนาะได้ลูกแล้วใหญ่เพิ่นก็กุ้มชีวิตไผมันแล้วมีแต่ลูกไอ้จ้อยนี่แหล้วยังบ่กุ้มเรายังน้อยแฮงลูกหลากับลูกนะแผนการว่าสิเมื่อเอาน้องติ๊กกับน้องมิกบ่หรือว่าใดๆ
ก็
บ่ได้เว้าอีหยังนะ
หรือบ่ได้เว้าจักเทื่อ
น้องตุ๊กเป็นหยังบ่ฮู้นี่
เว้าเองเล่าซื่อนะ
เมื่อวานนี่ก็ไปตัดอ้อย ยังบ่ได้บอกอีหยังว่าสิไปไส
คือว่า อีพ่อกับอี
บ่ได้ลงไปหาเมื่อวานนี่
อีพ่อกับอีแม่น่ะเราหอบเครื่องว่าเราสิเมื่อว่าเนาะ
อืม
แหน่
คือว่าจังซั่น
จัก อยู่กับทางนั้นหลายก็เป็นไปแล้วบัดนี้
ค่อยอันว่าโอ้เอาเราเมื่อ
บ่ได้เว้าอีสางบ่ได้ลงไปหาลูกไปตัดอ้อยเมื่อวานนี่ยังบ่ได้ลงไปเยี่ยมไปคอยเลย
อยู่พุ่นน่ะแม่น
เมื่อวานนี่ธรรมเช้านี่พอลงอยู่ ให้ลงไปถามเรื่องผูกแขนนี่ละว่าสิผูกอยู่พี่หรือสิผูกอยู่พุ่น
อืม
พอไปถามว่าสิผูกอยู่พุ่นว่ะบ่มาพี่บ่ขึ้นมาว่ะ
อื
ผูกอยู่พุ่นว่ะ
อืม
ม
อืมลงไปถามเมื่อกี้นี่
อืม
เนี่ย
จักว่าแนวได้ยังว่าลูกนี่ก็ว่ากับหน้ากับหลังเว้าบ่เข้าใจเนาะ
เออ
อืม
เลย FC เลยงงไปนำเลย
เอองงข่อยก็งงคือกันข่อยผู้เบิ่งข่อยก็งงคือกัน
เพราะว่าแล้วว่าพ่อกับแม่น่ะหอบเครื่อง
อืม
แล้วว่าอะไรสิเมื่อเอา
ไป สิเมื่อเอาน้อง
เมื่อเอาน้องว่า เมื่อเอาน้องมาเพิ่นว่านะ
บ่ได้เว้าจักคำบ่ได้ลงไปหาลูกให้ปากกุดปากเปื่อยแม่เอาเว้าออกในคลิป
คือว่า
บ่
นี่โลด
เราเว้าเมื่อวานนี้ข้อยก็เว้าตามเราเว้าซื่อ
นี่เราคอยจังว่า โอ้ยข้อยปวดหัวเด้อขอโทษขออภัยก็ปวดหัวนำ
ๆอืม
ก็ใช้ชีวิตคิดที่ว่าข้อยเฮ็ดเวียกมื้ออื่นข้อยสิกินหยังมื้อแลงข้อยสินอนในใดข้อยสิอยู่ในใดมื้ออื่นข้อยสิไปเฮ็ดเวียกหยังส่ำนี้ข้อยก็ยังปวดหัวแล้ว คิดหลายเรื่องหลายข้อยปวดหัว
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำก็ยัง
อืม
แม่น
นั่นแหล้วเนาะ
ข้อยเมื่อย
คิดว่า
ถามว่าเมื่อยบ่ข้อยเมื่อย
สิมีอันผู้จ้างหม้องใดหม้องใดเท่านั้นเนาะ
เออมีแต่ข้อยคิดนอนหาเวียกหางานเฮ็ดกินเป็นวันพอบ่ได้ย่างขอทานไป
อืม
ถือว่าสิบ่รวยก็พอบ่อายหน้าหมู่ มีเวียกเฮ็ดมีเงินซื้อข้าวข้อยก็พอใจแล้ว
โดย
ข้อยบ่อยากสอเรื่องอันนี้แหละข้อยบ่อยากสอเรื่องลูกหลายข้อยอยากสอกับไผข้อยอยากอยู่สองคนผัวเมียพอใจแล้วอยู่บ่พอใจแล้วก็ ถ้าอดนำกันได้อด
อืม
อืม
อยู่กับลูกนี่อยู่ห่างๆกัน
แม่น
มันจังแพงกันกับลูกกับเต้า
ข้อยเมื่อย ข้อยเมื่อยอีหลี
กับพี่กับน้องคือกันคันอยู่นำกันแท้ๆมันก็มื้อนี้บ่ผิดมื้ออื่นมันบ่แน่คนนะ
มันบ่ผิด มันก็สิหาก่อเรื่องผิดเนาะก็คือแนวนี้ว่าบ่ฮู้อิหยังก็ตอบคำถามเพิ่นว่าเออบ่ฮู้เนาะพ่อไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าอยู่เรือนบ่ก็ส่ำนั้นจบพ่อแม่หอบของหอบมาแต่ไสยังบ่ได้ลงไปเว้ากับโตจักคำโตก็เหลียวบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็เหลียวบ่เห็นโต
อืม
หากว่าเว้าแนวนี้แหละแนวมันสิผิดกัน
อืม
ถามว่าเด็กน้อยมันก็บ่น้อยมันก็พอมีคิดได้แล้วลูกนะแนวที่เราบ่เห็นเราก็บอกว่าบ่เห็นเนาะแนวเราบ่ฮู้เราก็บอกว่าเราบ่ฮู้ก็สิตอบไปมั่วมันก็มั่วบ่ได้
แม่น
แม่นแม่น
คันเว้าแล้วก็ผิดใจกันนะข้อย
แม่นบ่ไอ้จ่อย ไอ้จ่อยนี่
โอ้หยังดีเนาะ
แน่เราข้อยอยู่กับเราได้
ย้อนเราบ่ปากบ่ติงเนาะ
ว่าเราเออ
เราบ่ค่อยปากเนาะเมียสิเว้าแนวใดก็ชดซื่อ
มันบ่แม่นนะ เราเป็นคนที่แบบว่าข้อยนับถือที่สุดตั้งแต่ข้อยอยู่นำนะ
ๆเออ
เพราะข้อยก็อดีตที่ผ่านมาเนาะมันก็เพราะข้อยทนกันบ่ได้นั่นแหละอะ
แม่น เออ
มันบ่มีไผยอมไผอะนะแต่อันนี้ข้อยเว้าแล้วเราปล่อย
แม่น
เพราะว่าข้อยเว้าแบบ มันมีเหตุผลแหละเราบ่ตอบ
อืมเราพังอย่างเดียว
คันมันบ่มีเหตุผลแหละ เราก็อาจจะ
ตอบเนาะ
อ่า แม่น
อืม
เป็นอันนี้มันสิผู้หนึ่งใจร้อนผู้หนึ่งใจเย็นแล้วมันอยู่กันได้อะนะเข้าใจกันง่ายๆ
ก็มีแต่ยิ้มโป้ยโป้ยเมียสิเว้าหยังก็อย่านะยิ้มอย่างเดียวจะพ้อเมียเรายังอันนั้นใกล้เราตลอด ธรรมดาแล้วขันคนหนึ่งใจฮ้อนคนหนึ่งใจฮ้อนต่อฮ้อนเนี่ยห่วย มันก็ใหม่กันแล้ว
ข้อยน่ะ ข้อยนี่เป็นคนใจร้อนแบบว่าอิหยังแบบว่าคันช้าๆแล้วมันแบบว่า <laughs> เราบอกนี่อยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้โลด
อืม
ใจของข้อยนะ อันนี้เรื่องผัวเมียเนาะเว้าพื้น
อืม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 
กันกับหมู่กับพวกก็บ่
แม่นแม่น
ลางเทื่อเราใส่เอาอันนี้เนี่ยคือแบบให้ลุกโลดนะให้เอาให้หยิบให้โลดแนวนี้
แล้วขันเราเจ้าชายเราแล้วลูกรถวันนี้นะ
แบบว่า เดี๋ยวก่อนอิหยังแนวนี้โอ้อย่าโลดเราอะ
อืม
เอื้อยสิไปอะ
ดีกันแล้วคนง่าย
คนง่ายๆนะ
มันต้องมีผู้หนึ่งปากผัวเมีย ปากปากใส่กันโลดน่ะมันแบบมันจะอยู่ร่วมกันบ่ล้น
แม่นเคยผ่านมาแล้ว
อ่า มันแบบชั้นไหนผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอยู่
คนหนึ่งเป็นไฟ
นี่แหละ
คนหนึ่งต้องเป็นน้ำ
อืม ต้องนั้น
ๆเตรียมมอนเนาะ
เลย
คำเวลาให้กันก็ให้ย่างปบหนีกันก่อนบ่ให้อยู่ใช่กัน
แม่นแม่น
แม่นฮะ
มาใจเย็นแล้วจังเข้ามาหากัน แม่นก็เพิ่นอยู่บัดบัดจังแต่ว่าพากันอ่าตั้งใจเฮ็ดตั้งใจหาเฮ็ดบ่นานบ่โดนก็เว้าบ่ได้แหล้วเนาะถึงเทื่อนั้นโชคใหญ่มาทับคือหมุดแล้วเว้าหั่นแหละ
อ่า
นอนอยู่ก็อยู่
คนเฮาบ่สิ้นหวังเนาะ
ถึก 2,000ก็อยู่800 ล้าน
คัน คันเฮายังมีลมหายใจอยู่บ่สิ้นหวังความที่เฮาหวัง
อืม
ต้องหวังให้สุดทางเนาะ
เฮ็ดหยังเราต้องตั้งเป้าหมายไว้เนาะ
โดยเฮ็ดเวียกก็คิดอยู่ว่า
อืม
เออเฮาอยากได้อันนี้เฮาอยากซื้ออันนั้นเฮาก็ต้องตั้งใจเฮาก็ต้องได้
แม่นเฮ็ดเวียกเราต้อง
บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อหน้าเนาะบ่ได้ปีนี้ก็ปีหน้ามันต้องได้
ตั้งเป้าหมายได้แบบเดียวกับเราไปเฮ็ดงาน
คันเฮ็ดเฮ็ดเวียกแล้วบ่มีความหมายบ่มีความคิดแล้วเฮาสิบ่ใส่ใจเฮ็ดเวียกบ่มีในเฮาอยากได้อะ
อืม
อืม
อ่าเอื้อยสิคิดแนวนั้นแม่นเ
มันบ่มีแฮงเนาะ
เนาะ
อื้อยสิคิดใส่ความว่าเฮาตั้งใจว่าเออเฮาอยากได้อันนี้แหละเฮาสิตั้งใจเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดให้มันได้แบบว่า
แบบเดียวกับเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นตะกี้หั้นแหละคิดอยากได้เรือนเนาะพากันไปหาได้เงินออกได้ส่งมาซื้อเสาซื้อหยังแบบเนี้ยเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ไม่ผิดหวัง โดย
อ่ามันก็สะสมไปสะสมไปมาแล้วมันก็เป็นเรือน
อ่ามันก็ต้องได้แม่นบ่
แม่น
คือปวกกอเทอละน้อย
เอ้าชื่อทีละอย่างนะบ่จอยข้อยตะกี้ก็
แม่นน่ะแหละ คือกันน่ะแหละ
ชื่อเสาแล้ว
อ่า
หาปีหนึ่งก็ชื่ออินจี้ปีสองชื่อสังกะสีไปแบบนี้ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วมันบ่ได้แล้วว่าเดียวได้เทื่อ
แม่น
เดี๋ยวมีรถใหญ่พร้อมเด่นรถพวกสวนอ้อยบ่
นี่
โอ้ยยังคล้ายๆแบบเราผ่านไปเมื่อวานนี่
อืม
แบบเราไปกัน
เพราะว่าอ้อยมันหลายได้อทางนั้นกะ
เมื่อพุ่น เข้าไปในพุ่นก็มีหมู่บ้านคนบ่
บ่มีเลย
บ่มีบ่
มีแต่สวนนะมีแต่เขา
เออ
เขาฟังเพลงเฉยอยู่รถ
อยู่น้ำสวนน้ำหยัง
อืม
มันบ่ได้เป็นหมู่บ้านบ่อยู่นะ
เออบ่เป็น
มีแต่เรือนช่องทำหลังที่เขามาปลูกนี่บ่
แม่มีแต่ในนี้
ข้อยก็ยังบ่ได้ไปเดะ
บ่
แต่
ยังบ่ได้ดอกมีแต่ไปอาบน้ำอยู่ในนี่แล้วก็มา
เออ
เราคิดว่ามันมีหมู่บ้านเองเนาะเข้าไป
อืมข้อยก็ยังคิด
ก็บ่เคยเข้าจักเทื่อข้อยตะกี้
เออข้อยก็ยังคิดคือเจ้าคิดอยู่
แต่อันมาตะกี้ก็มาอันแต่ช่วงเฮ็ดเรือนน้องอ้อมนี้ กับเขาไอ้กึมตะกี้มาได้เฮ็ดเรือนน้องอ้อมแล้วแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลยบัด
ช่างเอตะกี้มาหาช่างเอ
บ่ได้
มีผู้มาอยู่ได้เฮือนช่างเอเนาะหรือไปอีกแล้วบ่
โอ้มีคือนี่
เคยว่าครับ
มีอยู่นะ เข้ามาอยู่ใหม่แล้วบ่แม่นบ่
เอออยู่และไปแล้วอะนะ มันประวัติแถวนี่มันเป็นคนพเนจรเด้
ไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆบ่อยู่ซื่อๆนะเพิ่นบ่อยู่กับที่
บ่ยังอยู่อยู่ดอกบางหันคือเห็นบ่จันเอาจักรเอาหยังมาให้อยู่ ให้เรา ตัดไม้ตัดหยังเฮ็ดทานตอน
บัดอ้อยนี่จ้ะถ้าจะอันลูกถ้าเจ้าปลูกบ่อ้อยนี่นะ
อืม
ขายบ่นี่ก็แบบนี้ก็
จักน้องเขาแล้วจักเขาปลูกเฮ็ดนี่แหละ
เออบ่ได้ขายดอกมันบ่งามเนาะมันบ่ได้
เอ ปั้นขายแล้วปั้นเอาหน้ามัน
แล้วถามเขาว่าอันส่วนของลูกบ่ฮู้นำ
เอาไปตัดกินก็ได้แต่ว่า
แต่กินเอา
กินน่ะกินได้ แต่คันถามว่าให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ฮู้นำเขา
ยอมเต้
ต้องไปถามเขาเดี๋ยวเพิ่นตอบมันมีความผิดอีก
อืม
มันตอบแทนเขาบ่ได้
แม่นความเจ้าแม่นความเจ้า
เออ คำว่าบ่ฮู้
อืม
บ่คันเราบ่ฮู้เราว่าบ่ฮู้แล้วก็แล้วไปเนาะ
เออคือว่าบ่ฮู้
คักแล้วกินอ้อยพอแต่มันเริ่มแก่แล้วมันอยากเป็นเจ้า อยากเป็นเจ้าแล้วบ่เวียง
ฮะ
อยากเป็นเจ้าแล้วบ่เวียงอ้อยนะ
มันเป็นไง
ถ้ามันแก่แล้วมันก็เริ่มเป็นเจ้าแล้วมันก็ทั้งในมันก็ป่องมันก็น้ำมันก็อยากเบิดแน่ล่ะวันนี้นะ
แต่ว่าแล้วเราบ่ฮู้ได้ระบบอ้อยนี่
มันเป็นแบบเหล้านี่ได้อ้อยฮะ
บ่เป็นที่อ้อย
อ้อยบ่มีดอก
มันบ่มีดอก
มันพันมันบ่
อ่าเป็นน้ำพันธุ์ตัวมีเป็นดอกให้มันจะเป็นป่อง
เขาว่าว่า อ้อยเขามาอันนั่นก็มันก็สิราคาแพงราคาถือว่าเขาอ้อยเขาปลูกธรรม
นี่ค่ะ นี่นี่นี่
กินบ่
กินกับป้าไปก่อนไปจะกินข้ากาบ
อืม
มันบ่จ้อยน้องบ่จ้อย
ผ้าผ้ามีสองดวง
ถ้ากินของบ่จ้อยลวกเลาะอ่าทีเดียวนี่ก็มีแต่เที่ยวจอบเอาลูกกันเนาะคันสิกลับเมื่อไปจูดทานเฮ็ดทานน้ำเพิ่นอีกกะนั่นเนาะเออว่าแรกกับเบาเวียงเอาเบอร์นั่นให้อยู่บ่มื้อน่ะ
โทรหาเด้อ
เบอร์พวก เพิ่นว่าจะได้
เพิ่นก็พาได้คนอยู่
แต่เจ้าบ่ได้อยากไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งแล้ว
อยากไปเบิ่งอยู่แต่ถ้าผูกแขนลูกแล้วนี่ก็คิดหลายทางอยู่
อ๋อเบอร์อันชวนหยานบ่
แม่นแม่น
แม่น
อืม
โทรไปถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่ามื้อหนึ่งแสนห้ามื้อหนึ่งแสนห้า
ต่อคนบ่
กินนำเพิ่นแม่น
อืมสองสองคนก็สามแสนเนาะ
อืม
กินนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นมีบ่อนพักให้เพิ่นน่ะ
อย่าพาอัน
โอ
กินนำเพิ่
้
อันได้
นสามเวลา
สุดยอดนะฮะเนาะ
เอามาหยังก็กินน้ำเพิ่นเนาะใครได้เนาะ
แล้วเพิ่นอยากได้คนแบบว่า อยากได้ไวๆเพิ่นว่า
บัดมันแล้วอันนั้นได้ซะบัดมันแล้วชัวจองชวนนะเพิ่นมีงานเฮ็ดบ่
อันนี้ก็บ่ได้ถามต่อเพราะว่ายังให้คำตอบเพิ่นว่าโอ้
อ๋อ
ตอนนี้ยังติดเวียกอยู่คันอยากได้คนไวคันเจ้ได้ก่อนก็เอาก่อนก็เลยว่าจั่งซี้เพราะว่าเราบ่ขอจองเนาะแบบว่าจังว่าแบบว่าสิไปสิไปแต่เพิ่นว่า
บ่ไปเนาะ
บ่ไปหั้นนะมันยังบ่แม่น
พอดีถ่วงเวลาเพิ่นเนาะ
อืม
เพราะว่าเรายังบ่แล้วเวียกก็เลยตอบให้เพิ่นมีเหตุผล
อืมอืม
คันมีคนก็เอาก่อนก็เลยว่าคันยังบ่มีข้อยสิติดต่อไหมว่าติดต่อไปแล้วคันว่าได้แล้วสิบ่ไปก็เลยว่าเพราะว่ายังบ่แล้วเวียกทางบ้านข้อยได้ตอบแนวนี้ก็เว้ากันส่ำนั้นเนาะก็เลยวาง
อืม
หางหญ้าหญ้างัวบ่
เลี้ยงหญ้าให้งัวเพิ่น
อืม
ปลูกหญ้าพันธุ์เนี่ยนะ
มันก็สิแต่ว่าง่ายกว่าตัดอ้อยไปจักหน่อย
คันง่ายเพิ่นก็เฮ็ดเองเลย
เอ้าแบบว่าง่ายแบบมันบ่ซ้ำตัดอ้อยหั้นนะ
เพิ่นคือสิบ่จ้าง
บอกว่าได้คนมีเงินกระโหลกกระแหล่ก็อยากจ้างแน่เนาะแต่ร่างถ้วยเพิ่นยังจ้างเนาะ
เออ
ผู้มีเงิน
เขาก็อยากซอยรายได้ให้
ล้างล้างถ้วยนี่ถ้าเจ้าเฮ็ดได้บ่ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
สมมุติว่ามีงานล้างถ้วยนะ
ได้ได้กรุงเทพเคยล้างอยู่
เฮาสิลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยสิสิลองเบาลีสิถ่าย
ผ่านมาเบิดนะเอื้อยหมดอะ
ลงเพจแล้วก็อันนั้นเดี๋ยวสิประกาศหางานในประเทศลาวแถวแขวงสะหวันนะเขตนี่ลองเบิ่งถ้ามีผู้อยากรับไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นจ้ะเนาะ
เออ ได้เบิดเคยผ่านเวียกมาเบิด
เป็นงานสวนงานหยังนี่เพราะว่าสองคนนี่เพิ่นเป็นครอบครัวว่าซั่นจ้ะ
แดดร้อนไล่ก้นเลยนี่
อืม
ค่อยอัน อ่าตะกี้ค่อยเบิ่งในเพจเห็นนั่น
นั่งแล้ว
เขาโฆษณาว่า
แบบไหนก็ได้นั่ง
งานล้างถ้วยมือละพัน
อยู่ไสน่ะ
อยู่ในเพจนั่นแหละอยู่ไทยประเทศไทยมันนี่ค่อยได้ไปกับเมียสองคนผัวเมียว่ามือหนึ่งกูก็ได้แล้วสองพันว่ะ ไปแล้วโหลด มันเขาไหลมาไหลมาอันถ้วยนะคืออัน
บุฟเฟ่ต์บ่
อันอยู่ห้านชาบูเด้ มันมาหลายที่บ่นี่
เคยแล้วเคยแล้ว
อ่าอ่ามาวะเขากินมันยังแล้วบัดมันอืม
เขาห้องร้านหมูกระทะเนาะ
แม่น
เบิดคืนเบิดมื้อมือตีนนี่เปื่อยเบิด
ตีนนี่จนนั่นไปอยู่สองมื้ออะตีนน่ะจนลอก มันถึกน้ำน้ำแก้วน้ำหยังมันหยังเด้ป๊อแต่ล่างบ่ได้
เออ
เงินนั่นอยู่สองมื้อบ่ได้เอาเงินเลยปบเลย อยู่บ่ได้อะดิ
บางร้านเขาก็ล้างเครื่องเนาะเครื่องล้าง
อืมคนอันนี้บ่แม่น
บางคน
วันนี้มาคัดหม้อกระทะนี่ก็พูดหนึงอีกเออเด้อว่ะสุดยอดอะดิ
บางร้าน
บ่ธรรมดา
แม่น
ของแบบนี้เวียกอิหยัง
ยอมยอมว่ะ
ถ้า
งานนั่งถ้วย
ล้างถ้วยไล่มา
ถ้าเงินดีคือเวียก
ก็เคยกะ
ไล่มา
ยาก
ไล่มาไล่มาเนาะคนกินมันสิอึดบ่คน
อ่า คนเข้าบัดเดียวเด้ห่านชาบูห่านหมูทะเนาะห่านบุฟเฟ่ต์บ่
อืมถ้าเจ้าล่างบ่ทันก็ให้หัวเจ้าอีก
จั่งใดเขาสิหา
แม่
ลูกค้าผู้มานั่งกินเขายังถ่ายคิวกันออกก็ถ่ายคิวกันออก
ลายแห้งอะดีห่านแบบนั้น
โต๊ะหนึ่งน่ะเขากินเนาะ
นั่งบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดอก
ถ้วยเป็นร้อยใบโต๊ะหนึ่ง
มื้อละพันเขาให้นะคำว่าอยู่เฮิงคำเฮาผ่านงานน่ะได้กว่าหันอีกมันน่ะมันมันได้แฮง
อืม
นอนให้
มันบ่ไหวนะมัน อ่า คัดโตคัดกระทะ คัด
เอาเครื่องแล้วมาเอาอันนั้นแล้ว
คัดกระทะน่ะมันนั่นนะมันเฮิงเพื่อสิได้บ่ได้แม่นเครื่องนะแปลงนี่เนาะ
พอพอแล้วพอแล้ว แต่ละงาน แต่ว่าก็ เดี๋ยวค่อยสิลองโพสต์เพจลองเบิ่งทั้งเพจนี่แหละผู้คนสิเห็นง่ายเนาะบ่เวียงไซลางเทื่อมีแถวสวรรค์หั้นนะงาน
หวานเนาะอ้อยเนาะ
แต่ก่อนน่ะมีคนโทรหาข้อยอยู่
หวานก็ตัดเอาอีก
แต่ก่อนอยากได้คนงานนี่แต่กี้ว่าอยากได้บ่าวเทิดแต่กี้นะบ่เป็นแล้วบ่าวเทิด คนหยอกๆแยกๆอันนี้ไอ้จ่อยว่าเหล้าก็บ่ได้กินเนาะไอ้จ่อยบ่ได้กินบ่เหล้าอืม เหล้าก็บ่ได้กินเหล้ายาปลาปิ้งบ่เคยกิน
คนแนวนี้บ่สิกินเหล้า
เบิ่งเอ้ยหมดแล้วคือสิแพงผัวแล้วแห้งเนาะดีแล้วได้เมียแพงอ้ายจ่อยอืมนี่ล่ะพี่น้องชีวิตคนแบบ
ว่าใช่ไหม
อันทำมาหากิน หากินเช้าค่ำว่าซั่นนะหาเช้ากินค่ำนี่มื้อใดเฮาบ่เฮ็ดก็คือเฮาบ่ได้กิน
แม่นหั้นแหละ
มื้อใดเฮาเฮ็ดเฮาจังได้กินไหนเนาะบ่จ้อย
แม่น
กันมีเงินฝากธนาคารร้อยล้านพันล้านอย่างว่าเฮานอนอยู่ซื่อๆก็ได้เงิน ดอกมันออกมา อันนี้มีแต่ดอกกับดอกหนี้แหล้ว
เบิดคือเก่าถ้าคำเฮาบ่เฮ็ดนะ
ดอกเราติ
มีเงินหลายบ่ย้านบ่แล้วก็นอนเผาเงินอยู่หั่นออกไปไสก็บ่ได้
อืม
ย้านเขาปล้นเขาจี้อีก โอ้บ่เอาดอก
บ่เอาดอกละ
พอมีพอกินก็มีความสุขเลย
บางคนว่าคันว่าคนรวยนอนอยู่นี่เขาว่า อย่าไปกวนนะ
เป็นจั่งใด
เอ้า
แต่พักผ่อนดิ
เพิ่นเพิ่นพักผ่อนว่ะว่าคนถูกนอนไรโอ้ยขี้คร้านอย่างฉันอย่างที่ว่าไปอีกแล้ว เนาะคนเฮาตัวใดก็บ่ดี
อันนี้ก็อ้ายจ่อยกับเมียเราเป็นคนดุใดพี่น้องเอ้ยเรากำลังกำลังหยุดมื้อนี้
แท้จริงมันก็คือกัน เราดูเราดูเรามันเนาะ
มัน
ค่ะก็เพียงแต่มีงานมีการเนาะ
ว่าเรื่องอ้อยเรื่องหยังมันกับมีมือหยุดมือบ่หยุด
ดูใส่ปากใส่ท้องนี่แหล้ว
ก็บ่ดูบ่ได้กินเนาะ
พอบ่ได้ย่างหาคอหมู่
อืม
กลุ่มตัวเองก็พอแล้ว
แม่นกลุ่มสองปากเลยเนาะ
พอหมู่บ่เว้าอืม
กินมีก็กินบ่มีแล้วก็อด
ข้อยบ่ได้คิดหยังหลายเด้อข้อยคิดแต่ว่าพอมีพอกินแล้วก็เฮ็ดไปแต่ละมื้ออยากมีแต่มันสู้มาแล้วแต่มันบ่เคยมี
อืม
ก็เลยสู้ชีวิตต่อว่าเออพอได้พอกินพอบ่อายหมู่
อืมอืม
ก็พอเพียงพอ ขอให้อายุแบบว่า แข็งแรงเนาะ